โอ้สวยกว่านี้ก็ ป้ายแดงญี่ปุ่นแล้วครับถ้าสวยกว่านี้ สุดจัด นายอำเภอบอกครับยิ่งกว่าปลัดบอกนะครับ
One, two, three, come on!
อ้าว ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดั้มซิ่งนะครับผม เอาคลิปนี้ครับ นี่เลยอยู่ที่ โกดังรถสวยนะครับ อยู่หน้ามอกรุงเทพนะครับผม ก็อยู่กับบริษัทเมกาพัทออโต้จำกัดนะครับ หน้ามอกรุงเทพ เอาคลิปนี้จะพามาดูสุดหล่อครับ10 ล้อโม้ปูนนะครับ นี่เลยเดี๋ยวออกมา เอาเป็นน้อง สีนวลๆอย่างนี้เรียก น้องไข่ปิ้งแล้วกันครับ <laughs> โอ้โห หล่อเล้ากันอ่ะไปรีวิวเลยครับ ไม่พูดลำทำเพลง เดี๋ยวไปไล่ดูตามสไตล์ของเรานะครับ โอ้โหหล่อจัดครับหล่อจัด นี่เลยหัวเก๋งเขา โอ้โหสมบูรณ์จริงๆครับคันนี้หล่อเหลาอุปกรณ์แต่งครบเซ็ตนะครับ โอ้สวยกว่านี้ก็ ป้ายแดงญี่ปุ่นแล้วครับถ้าสวยกว่านี้ สุดจัด นายอำเภอบอกครับยิ่งกว่าปลัดบอกนะครับ นี่หัวเก๋งเขา แล้วก็ไปไล่ดูชุด โม้ปูนนะครับ นี่เลย โอ้โหนี่ก็ แท้คายาบ้านะครับยกเซ็ต ทั้งลำมาเลย นะครับ โอ้ แชสซีหนาๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ชุดหม้อลมเบรก เอ้ยไม่ใช่หม้อลมเบรกไอ้ถังลมนะครับ ชุดหม้อลมมิเนียมนะครับนี่เลย จับสีหนาๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็นี่เลย ชุดเพลาข้างเพลาโบกี้ หนาๆใหญ่ๆนะครับ โอ้ย10 ล้อโม่ปูนคันนี้ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ นี่เลย โอ้โหถ้าเป็น มาทำเทรลเลอร์นี่โห ผมจะชอบสายเทรลเลอร์ไม่งั้นก็เป็น10 ล้อไปเลยเนาะ10 ล้อดำ สุดจัดหล่อจัดเลยนะครับ นะ ด้านล่างเขาเป็นไง โอ้โห ช่วงล่างใหญ่ครับช่วงล่างใหญ่ โอ้โหแชสซี บลักกักนะครับใหญ่จริง เพลาโบกี้เพลาข้าง โอ้โหสมบูรณ์จริงๆนะครับ ไม่อยากจะเอ่ย นี่เลยครับ ชุดโม่ปูนชุดอะไรก็ นี่เลยสภาพแบบนี้เลยนะครับมาจาก ญี่ปุ่นนะครับ ก็คร่าวๆครับ คลิปนี้ ปั่นปูน เกียร์ใหญ่ครับเกียร์ ของเขา เอาพาไปดู ภายในกันหน่อยครับ ว่าจะ สุดจัดขนาดไหนนะครับ นี่เลย บันได3ขั้นตามสไตล์ซีรีส์700นะครับ นี่เลยแผงประตูประมาณนี้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย สวยสุด นะครับ สวยกว่านี้ก็ป้ายแดงอย่างเดียวแล้วครับ เฮ้ย มีแอร์เฉยเลย มีลมเนาะ นี่ครับ ภายในของเขา นี่ ชุดคอนโซล สุดจัดจริงๆครับสวยจริงๆ ขึ้นมาข้างบนนี้เสียงแทบไม่ค่อยได้ยินครับนิ่มมาก โอ้โห พร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอ้โหสะอาดจริงๆคันนี้ โอ้โห คอนโซลครับ โอ้ยสุดจัดเด็ดจัดครับพี่น้อง เนี่ย สมบูรณ์แบบจริงๆอ่ะดูใกล้ๆเลยครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับโอ้โห แนะนำเลยครับแนะนำเลย บริษัทเมกาพลัสออโต้จำกัดนะครับ 081-802-0482 081-841-2777 บริษัทเมกาพลัสออโต้จำกัดครับ อยู่ตรงข้ามม.กรุงเทพเลยครับ เอาเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึงครับผม โอ้โหสวยจัดสวยจัดพี่น้อง นี่เลยครับ แผงประตูฝั่งคนขับ โอ้โห สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ สวยที่สุดนะครับคันนี้ ไป ดูข้างบนกัน นี่ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ นี่เลย แผงหน้าปัดแผงคอนโซล สมบูรณ์แบบจริงๆครับ เห็นว่าสเปคคร่าวๆนะครับสำหรับซีรีส์700คันนี้10ล้อ 5 คิว เป็น เครื่องยนต์ common rail นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ยกหัวดูว่า จะเป็นตัวไหนนะครับเอาเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับพี่น้อง โอ้เด็ดจริงเด็ดจริง ทำการยกหัวครับ สุดหล่อของเรา มาแล้วมาแล้ว ข้อสำคัญนะครับต้อง เปิดฝากระโปรงหน้านะครับสำหรับเจ้าซีรีส์700โอ้โห สุดทุกลำนะครับ สำหรับค่ายนี้ นี่ใต้หัวเก๋งเขา ไปดูกันเลยครับ ไปดูแชทซีกันหน่อย แชทซีหนาๆใหญ่ๆครับ ดูเครื่องยนต์กันเลย โอ้โห สวยสดงดงามนะครับ แทบไม่มีทิฏฐิเลยนะครับคันนี้ ฝั่งนี้ครับ ไปขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดจัดนะครับ สวยจริงท่านผู้ชม เดี๋ยวจะ ไปดูแผ่นเพจได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขยับไปดูให้ครับ เห็นว่าเป็นP11C นะครับ เครื่องยนต์ความเร็ว HINO P11C นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูว่าจะเห็นแผ่นเพจหรือเปล่านะครับ นี่เลยครับ P11C 235 กิโลวัตต์นะครับ โอ้ยสุดจัดนะครับ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ โอ้ สุดจัดนะครับคันนี้ เอาลง เอาซีรีส์700คันนี้ครับ ราคา ล้านต้นๆนะครับ ประมาณนะครับประมาณล้านต้นๆ ก็ ลองสอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจ 10 ล้อโม้ปูนคันนี้ ซีรีส์700หนองไข่ปิ้งนะครับ ราคาประมาณล้านต้นๆเอา สนใจลองติดต่อเข้ามาได้ครับบริษัทเมกาพลัสออโต้จำกัด 081-802-0482 ย้ำอีกทีนะครับ 081-802-0482 อีกเบอร์หนึ่งครับ 081-841-2777 นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ เมกาพลัสออโต้สุดทุกลำนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วสวัสดีครับ